สวัสดีครับทุกคนนั่งลงครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเกี่ยวกับ สุขศึกษาและพละศึกษานั้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะครับเดี๋ยวโดยโดยที่ครูจะมีตัวอย่างให้ดูก่อนอ่ะขออาสาสมัคร สองคน เลือกเลือกอ่ะวันมาวัน กับ ชานนท์มา อันนี้คือคร่าวๆนะครับเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังก่อนว่าการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะจะมีอะไรบ้างครับอย่างแรกเลยนักเรียนสังเกตเห็นไหมเรื่องอะไร
ความสูง
อ่าถูกต้องเรื่องของความสูงนะอันนี้สมมติว่าเปรียบเทียบก็คือน่าจะเป็นวัยของเด็กปอะไร
ปสาม
อ่าปสามอันนี้สมวัยหน่อยก็คือปห้าครับอย่างต่อมาเรื่องของอะไรอันนี้คิดว่าตัวหนักตัวเบาต่างกันไหม อ่าแสดงว่าเรื่องของอะไร อ่าถูกต้องน้ำหนักนะอย่างแรกความสูงอย่างที่สองคืออะไร น้ำหนักถูกต้องนะครับอย่างต่อมาเลยอย่างต่อมาเลยนะ ทีนี้ เรื่อง ของการพูดน้ำเสียงนะครับพอตอนเราเป็นเด็กอ่ะเสียงเราจะเป็นยังไงเล็กๆใช่ไหม พอเราโตขึ้นมาเสียงจะเป็น ผู้ใหญ่ขึ้นนะครับเสียงเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ร่างกายอย่างต่อมาอาดูการแขนออก การลงการแขนออกเปรียบเทียบอันช่วงนี้นี่เด็กป สามนะนี่เด็กป ห้าอ่ะที่แตกต่างกันคืออะไร อ่าความยาวต่างกันไหม อ่าอันนี้คือความยาวของแขนนะครับแล้วก็ตัวซึ่งตัวก็จะมีความแตกต่างกันครับส่วนสูงน้ำหนักความยาวของแขนนะครับเดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันที่สไลด์อ่ะขอผมให้ตัวตัวแทนหน่อย โอเค อ่าเรียนดูบนบนจอนะครับจะมี เขาบอกอยู่เนี่ยอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายตั้งแต่อันนี้วัยอะไร ทารกอันนี้ เด็กอันนี้วัยวัยพวกเราของวัยอะไร วัยรุ่นหรือวัยเรียนอันนี้ก็คือ วัยรุ่นตอนปลายอันนี้วัยรุ่นตอนต้นอันนี้วัยรุ่นตอนปลายส่วนอันนี้คือวัยอะไร วัยครูวัยอะไร วัยทำอะไร อ่าวัยทำงานอันนี้ วัยชราถูกต้องนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงตามช่วงอายุแล้วก็วัยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนี่อย่างที่บอกการเปลี่ยนแปลงอันดับแรกเลยก็คือความสูงที่เพิ่มขึ้นนะครับตามช่วงวัยแล้วก็การกินอ่ะครูถามความรู้สมมติว่าเราอยู่ป ห้า แต่ความสูงเรายังไม่ถึงเกณฑ์หรือว่าไม่ถึงมาตรฐานแสดงว่านักเรียน เป็นขาดการกินที่อะไร อ่าไม่ครบห้าหมู่แล้วก็กินอาหารที่ไม่มีอะไร ไม่มีประโยชน์นะครับสารอาหารไม่เพียงพอร่างกายจึงไม่สามารถพัฒนาได้ตามช่วงวัยนะครับเดี๋ยวมาดูอันต่อไป อ่าน้ำหนักอย่างที่บอกน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้ามันเพิ่มขึ้นเยอะเกินไปแสดงว่าอะไรเป็นอะไร อ่าโรคอ้วนหรือว่าเสี่ยงต่อการเป็น อ่าเบาหวานแล้วก็โรคความดันนะครับ อ่ะเนี่ยอย่างต่อมาที่สามคือแขนขาอันนี้มันผู้บอกนะเพราะว่านี่เปรียบเทียบเป็นเด็กป สาม อันนี้เป็นป ห้าจะมีความยาวของแขนและขาที่เพิ่มขึ้นนะครับ อ่าอย่างต่อมาตรงใบหน้าเริ่มมีอะไร อ่าเริ่มมีสิวโอเค เริ่มมีสิวนะครับ อ่าเริ่มมีหนวดมีเครานะครับ เริ่มมีกลิ่นตัวมีใครเริ่มมีกลิ่นตัวบ้างแล้ว อันนี้ก็คือเรื่องของเพศนะครับเรื่องของอาจิต่างๆ อันนี้สรุปง่ายๆนะครับสรุปง่ายๆการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายจะเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงอะไร อ่าช่วงวัยและการอะไร การกินนะครับถ้ากินครบ ก็จะเติบโตตามวัยถ้ากินเกินก็คือ อ้วนถ้ากินไม่ไม่ครบไม่ถึงก็คือเตี้ยอ่าอ่าอ่าวันนี้เอาแค่นี้ครับอ่ามา ครับนั่งลง